สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วีณาเชิดบุญชาติค่ะ
ครับผมปัญญาที่ยาดีครับ
นนบัวน่ากลัวค่ะ
ค่ะ ขอนำท่านเข้าสู่รายการเพื่อคุณภาพชีวิตนะคะ เราออกอากาศพร้อมกันนะคะ วิทยุก็ เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า เอฟ เอ็ม แล้วก็ดูได้ทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ส่วนทางด้าน Channel เจ็ดสิบเก้า Home and Food Channel ค่ะ ก็เหมือนทุกวันเสาร์อาทิตย์ สิบโมงถึงเที่ยงนะคะ ก็เราเอาไปออกอากาศอีกทีเมื่อคืนนี้เราดูตีสามนะตีอะไรเนี่ย
ตั้งแต่ตีหนึ่งถึงตีสาม
ตีหนึ่งถึงตีสาม
ค่ะ
ก็เป็นรายการเมื่อวันเสาร์ที่แล้ว
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นก็วันเสาร์นี้ก็หวังว่าทุกคนคงจะมีกิจกรรมที่ดีๆนะคะ แล้วก็เป็นสุดสัปดาห์ที่มีความสุขอีกสัปดาห์หนึ่ง ก็เราก็คิดว่าทุกอย่างในบ้านเมืองน่าจะคลี่คลาย บางครั้งเนี่ยมันก็เป็นเส้นผมบางภูเขานะคะ ถ้าหากว่าเออ มันก็ต้องมีการเสียสละแหละ ไม่ ในชีวิตนี่ถ้าไม่ไม่มีการเสียสละเลยมันก็คงจะไม่ได้อะนะคะ ก็คิดว่าค่อยๆค่อยๆมองไปแล้วกัน
ครับ
ใครที่เสียสละมากคนนั้นก็เป็นผู้ที่ทำบุญคุณให้กับแผ่นดินล่ะนะคะ วันนี้เราจะเริ่มต้นจากอะไรดีคะ
ก็ขอรายงานเรื่องดินฟ้าอากาศครับ ว่าตอนนี้ที่เราหวังกันไว้ว่า อากาศจะเย็นกัน
ถึงกลางเดือน
กลางเดือนนะครับ ก็เรียนให้ทราบว่าช่วง สามสิบ สามสิบเอ็ดเนี่ยอากาศยังเย็นอยู่ยังเย็นเหมือนกับที่ที่เรามีมาตลอดเวลานะครับ
ค่ะ เย็นน้อยแล้วเลย
นะครับแต่ว่าพอเริ่มวันที่หนึ่งไปถึงวันที่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ย อุณหภูมิเริ่มขยับไปเรื่อยๆแล้ว
ขยับขึ้นขยับขึ้น
ขยับขึ้นแล้วขยับขึ้นแล้วนะ
ร้อนแหละว่างั้นเถอะนะคะ
อ่าครับเริ่มเริ่มร้อนนะครับก็ตอนเช้าๆตอนนี้ถ้ากรุงเทพมหานครเราก็
อ่า
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม กลางวันก็ประมาณสักสามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสามนะตอนนี้นะแต่นั้นต่อไปนี้ก็หมายความว่าอากาศก็จะขยับ
โอ้โห ร้อนนะคะร้อน
ขยับไปแล้วขยับไปแล้วครับ
นะคะ ขยับขึ้นแล้วไม่ขยับลงอีกแล้วเหรอคะ
ยังจะไม่ขยับลงอ่ะเนื่องจากว่ามันใกล้เข้า เดือนมีนาครับแล้วเนี่ยนะฮะ
อ้าวกุมภาเอง
กุมภามันก็จะเข้ามีนาใช่ไหม มันก็ใกล้เข้าไปเดือนเมษาใช่ไหม
ก็เขาก็บอกว่ามันมีหนทางหนึ่งก็คือว่าไอ้ความหนาวที่หนาวมากถึงลบห้าสิบนะคะ ทางแถบเหนือของประเทศจีนน่ะ
ก็ ครับ
ถ้ามันมีอะไรนะที่มันแกว่งลงมาได้เนี่ยนะคะ มันก็อาจจะเกิดเป็นร่องอากาศที่มันก็เรื่องของธรรมชาติ
อืม ครับก็อาจจะมาเรียกว่าโฉบไปโฉบมานะไม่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 ได้เรื่องถาวร
อืม อ่าเรื่องของธรรมชาติ อาจารย์ปรัชญาก็ทายแม่นๆได้สักห้าวัน
นะ ครับได้ห้าวันนั้นแม่แน่
นะคะ
ครับ
ถ้าดูเดี๋ยวนี้ดูดาวเทียมอะไรๆก็ก็พอ
ครับ
ที่จะเป็นไปได้ สรุปแล้วก็สุดสัปดาห์นี้ก็จะเป็นสุดสัปดาห์ที่ไม่เย็นแล้วล่ะ
ไม่เย็นแล้ว
นะคะ
ครับ
ก็จะอุ่นขึ้นอุ่นขึ้นนะคะ แต่ว่ามันก็เพียงพอนะคะที่จะทำให้เราได้เห็นดอกไม้
ครับ
ที่เขาถือโอกาสบาน เอ่อ ช่ออะไรต่ออะไร ไม่ว่าจะเป็นลิ้นจี่หรืออะไรเนี่ย ในช่วงนี้นะคะ ก็อาศัยภูมิอากาศที่เรียกว่าเย็นลงเนี่ย
ก็ผมไปฉะเชิงเทรามาที่บางคล้าถือว่าเป็นแหล่งที่มีมะม่วงมากที่สุดในประเทศไทย
ค่ะ โอ้แทงช่อกันใหญ่เลยสิคะ
นะครับ เรียกว่าไปกันที่ไหนก็ตามนะครับมันเต็มไปด้วย
เต็มไปด้วย
ช่อมะม่วงทั้งนั้นเลยนะครับทุกคนก็ตกใจว่าโอ้ทำไมปีนี้มะม่วงออกช่อกันเต็มออกกันสะพรั่ง
ค่ะ ค่ะ
ก็แสดงว่าที่ผมเล่าฟังว่าจะไม่หนาวอีกเนี่ยมองดูแล้วนะเนื่องจากไอ้ลูกมะม่วงเรียกว่าหัวแมลงวันเขาเรียกหัวแมลงวัน
เล็กๆติดละติดละ
มามันก็โผล่มาแล้ว ติดกันละติดแล้วนะ
ถ้าตอนนี้มีฝนชะช่อมะม่วงได้
ก็จะดี
ก็จะดีแต่ดูแล้วเมฆไม่ค่อยมี
ก็จะดี ครับ
ก็ก็ยังวังเวงอยู่ แต่ก็ไม่แน่อีกนะคะไม่แน่
ไม่แน่ไม่แน่ครับ
ก็หวังว่าคงจะมีเอ่ออะไรละฮะเอ่อฝนชะช่อมะม่วง
ครับเพราะแต่เดือนกุมภาเนี่ยนะครับของทุกๆปีเนี่ยมันจะมีฝนเขาเรียกว่าสองอย่างเหมือนกันบางทีบ้านนอกสมัยโบราณก็เรียกฝนชะลานเนี่ยฝนชะลานหมายความว่ามันถึงเวลาที่จะนวดข้าวแล้วล่ะ
<chuckles> อ๋อ
เอาข้าวเข้าไปในนาแล้วก็จะนวดข้าวกันแล้วเรียกฝนชะลานเพื่อจะ
อ่าใช่ใช่นะ
ชะลาน นะ
คนเราก็เรียกกันไปคนละชื่อตามเอ่อเรียกว่าตามท้องถิ่นก็มี
อ่า ครับ แล้วก็สม
ตามอะไรที่เราเห็นก็มีฮะ
ครับ ครับ
อย่างคนกรุงเทพก็ชะช่อมะม่วง
อ่าเพราะว่า
จะไปชะลานได้ไงเราไม่ได้
ชะลานเพราะในขณะนี้ไอ้ลานสมัยก่อนเนี่ยมันหมดไปแล้วนะเพราะว่าสมัยก่อนเขาต้องเกี่ยวข้าวมาเกี่ยวด้วยมือแล้วก็หอบขึ้นมาบนลานนะครับแล้วก็ยังไม่นวดรอให้ฝนชะลานมาก่อนเพื่อเขาจะได้ปรับพื้นที่เพื่อจะนวดทีนี้ในปัจจุบันนี้มันมีเครื่องเกี่ยวข้าวแล้วนะครับเอาไปหมดเลยทีเดียววันหนึ่งห้าหก
<chuckles> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สิบไร่ต่อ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 รายเนี่ยนะก็เลยไม่ต้องไปใช้ลานแต่ว่ามะม่วงยังปลูกอยู่แต่นั่นก็เลยเรียกว่าฝนช่อชะช่อดอกมะม่วงก็ยังใช้กัน
ค่ะ ค่ะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ครับ
เราก็จะเป็นตรุษจีนใช่ไหมคะซึ่งเมื่อวันพุธก็จะมีวันจ่ายคนก็ซื้อของใหญ่นะแล้วก็วันไหว้ก็เป็นวันพฤหัสนะคะ
ครับ
วันเที่ยวก็เป็นวันศุกร์
วันศุกร์นะครับ
ใช่ไหมซึ่งก็คือวันตรุษจีน
ครับ
วันที่สามสิบเอ็ด
ครับ
สามสิบเอ็ด มกราคมค่ะ
มกราคมนะ
รายการที่เราออกวันนี้มาก็หมายว่าตรุษจีนไปเมื่อวานนี้
วันที่หนึ่ง อืมไปเมื่อวานนี้
เมื่อวานนะ
ก็เรียกว่าข้าวของที่ที่ขึ้นราคาจนจับไม่ได้ก็คือผลไม้ที่นิยมเอาไปไหว้เนี่ยนะคะ
ครับ ผมผมผมเป็นคนจับเลยนะเมื่อก่อนนี้ผมซื้อส้มนะฮะโลหนึ่งก็ห้าสิบบาทตั้งแต่เมื่อวานนี้ผมซื้อไปโลหนึ่งนะผมก็ไปใส่บาตรไหว้ไหว้เหมือนกัน
<chuckles> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ร้อยห้าสิบ โอ้ขึ้นไปสามเท่าเลยนะ
สามเท่าค่ะ อย่างเชอรี่หนึ่งกล่องเนี่ยนะคะอืมเวลาที่ยามที่ไม่มีคนจะทานนะสี่ร้อยห้าร้อยค่ะ
ครับ
ในยามปีใหม่อะวันปีใหม่ขึ้นไปแปดร้อย
ครับ
เหลือเชื่อว่าตรุษจีนปีนี้เชอรี่คือสองพัน
โอ้ครับสองพันก็แพงนะส้มส้มส้มก็แพง
แพง ส้มส้มแพงแอปเปิลแพง
นะฮะ ส้มก็แพงครับแอปเปิลนะลูกแพรลูกแพรแพง
เอ่อเชอรี่แพง แพงหมดนะคะ
นะครับ
ก็คือคนก็เลี่ยงอ่ะถ้าเป็นดอกไม้เนี่ยยังโอเคอาทิตย์นี้เพราะว่าดอกไม้ไม่ได้เอาไปไปไหว้นะคะคนจีนก็จะไหว้แล้วก็ยังอยู่ตรงนั้นเอาไปรับประทานกันได้
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
หมูเหมือเออไก่ก็แพงครับ
เห็นว่าไก่ตัวละสี่ร้อยบาท
เนอะ
อืมน่าน่าน่าจะเป็นงั้นนะเพราะผ่านๆมาตัวเล็กๆมันสองร้อยไปแล้วนี่นะ
ค่ะ
ก็เรียกว่าอะนะเราก็อะไรที่คนเขาชุลมุนต้องความต้องการนะถ้าจะประหยัดนะก็คือไม่อย่าเพิ่งซื้อนะไปซื้อเอาตอนที่เรียกว่าแต่ว่าเรียกว่าไม่มีคนซื้ออ่านะคะซึ่งก็อันนี้มันเป็นเทศกาลแล้วก็แวบเดียวแหละ
ครับแต่แต่อย่างไรก็ตามผมได้สังเกตดูนะว่าของเนี่ยเริ่มจะแพงขึ้นเรื่อยๆแล้ว
นะคะ
ยกตัวอย่างว่า
โอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นเลยนะเพราะว่าเนี่ยเขาเรียกว่าข้าวยากหมากแพงแหละ
อืม อืม
คนก็ไม่อยากจะซื้อของซื้อของบริโภคก็แพงขึ้น
ครับ
อัตราแลกเปลี่ยนนะคะบาทก็อ่อน
ก็ยกยกตัวอย่างว่าผมเคยเอากล้วยออกมาขายนะ
อ่อนไหมอาจารย์
สมัยนั้นนะหวีละสามบาทแล้วต่อมาก็หวีละสิบบาทที่แพงที่สุดแต่ตอนนี้ผมซื้อกล้วยกินแล้วนะ
อ้าว
หวีละห้าสิบ
เหรอคะ
มาห้าสิบเลย
เอ๊ะกล้วยของเราเนี่ยตัดได้ยังนะ
ครับ
ต้องถามไปที่สังนะที่ไร่นะเพราะว่าเราเริ่มมีผลผลิตแล้วแหละนะคะทางที่เราไปโอ้ทลายหนึ่งยาวอย่างนี้เหมือนกันละของ
ครับ ก็ผมก็มาคิดอยู่อย่างนี้ดรวนานะปีนี้รัฐบาลก็บอกว่า เอ่อปีนี้นาปลังเนี่ยน้ำมันน้อยแม่น้ำเจ้าพระยา ฉะนั้นก็เขาก็บอกว่า ไม่อยากให้ทำนาปลังทั้งสามครั้งให้ทำแค่สองครั้งแต่ว่าสองครั้งก็จะมีปัญหาว่าน้ำมันน้อยอยู่เนี่ยก็เรามาคิดคิดดูว่าเออถ้าเป็นอย่างนั้นเราก็พยายามจะหาพืชซึ่งไม่ต้องกินน้ำมากนะยกตัวอย่างว่าบางทีท่านยกร่องเอาไว้แล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
นะครับเราก็มาปลูกกล้วยกันซะ แล้วก็กล้วยมันราคาแพงเลยใช่ไหม
ใช่เพราะคือจริงๆต้องผสมผสานนะคะ
อ่าก็ลองลองดูสิ อืม ครับ
หลักของการพึ่งพาตนเองนะคะเอออะไรล่ะเรียกว่าเออเขา
เกษตรพอเพียง
จะต้องเกษตร
อ่าพอเพียง
เกษตรยั่งยืนเกษตรแบบพอเพียง
อ่า พอเพียง
ซึ่งก็เป็นทฤษฎีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหลังจากที่ท่านได้เสด็จทั่วประเทศแล้วอะแล้วก็ในเรียกว่าประสบประสบการณ์
ครับ ครับ
ในเรื่องนี้ของพระองค์ท่านเนี่ย สูงมากท่านก็แนะนำว่าเราจะเอาตัวรอดได้นี่ก็คือต้องใช้เศรษฐกิจพอเพียง คือไม่ใช่ลงทุนแบบเวอร์ไปเลยพอถึงเวลามันตกมันตกฮวบไปเลยนะคะเอาแน่ไม่ได้นะคะแต่ตอนนี้ต้องบอกว่าคนที่ส่งออกนะคะน่าจะดี
ครับ
ส่งออกก็จะได้ราคาใช่ไหมคะแล้วก็อันนั้นเมื่อในเมื่อบาทอ่อนเนี่ยเขาเอาดอลลาร์มาแลกปุ๊บก็ได้มากขึ้นก็เอายูโรมาแลกตอนนี้ไปสี่สิบหก สี่สิบเจ็ดบาทแล้วมั้งจากเทียบที่เมื่อสักสองสามเดือนที่แล้วตอนบาทแข็งเนี่ยนะเอ่อดอลลาร์เนี่ยลงไปต่ำกว่าสามสิบขณะนี้ก็ขึ้นไปเท่าไหร่แล้วสามสองอะไรสามสาม
ครับ ครับประมาณสามสองสาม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 ครับ
ค่ะ แบบนี้ค่ะ
ครับ
เอ่อน่าจะเป็นดีสำหรับคนที่จะส่งออกข้าวของราคาข้าวก็น่าจะไงล่ะอืมได้ราคามากขึ้นไหม
ก็ราคาข้าวก็ยังดูกันอยู่เพราะว่าขณะนี้ก็ยังงงกันอยู่ว่าไอ้ข้าวข้าวเก่าๆที่ขายไปแล้วก็ยังไม่ได้ตังค์ไอ้ใหม่ๆจะขายราคาเท่าไหร่นะครับก็ยังงงกันอยู่ครับ
ค่ะ เออ ไอ้มีไหมอาจารย์มันทันกันไหมคะเนี่ย
นะ
สมมติว่าสมมติว่าเขาก็กู้เงินมาแล้วล่ะตอนนี้นะคะเพื่อที่จะเอามาให้กับชาวนาเนี่ย
ครับ
เอ๊ะอันนี้มันตั้งสามสี่เดือนมาแล้วเนี่ยใช่ไหมคะ
ครับ
อันนี้ก็เหมือนเรื่องอันที่แล้วใช่ไหมถือว่าอาจารย์
คืออันที่แล้วเนี่ยก็บอกตรงๆนะว่าคนที่เสียหายคือชาวนา
ชาวนาชาวนาไม่ได้ตังค์
เพราะไม่ได้ต่าง
บางคน บางคนแล้วหนังข่าวออกร้องไห้เลยอ่ะผู้ชายนะแล้วก็บางคนก็ไม่มีตังค์ขนาดไปผูกคอตายอ่ะ
ครับ อืมก็ได้ได้ฟังแต่ติดตามข่าวนะ
อืม
แต่ผมมองดูแล้วจริงก็เป็นอย่างนั้นก็คือว่าชาวนาเนี่ยเขาไม่มีทุน
ไม่มีเงินออมด้วย
การที่เอาข้าวมาให้ขายเนี่ยนะเขาก็เอาข้าวไปขายเนี่ยเอาเงินตัวนี้ไปใช้ทีนี้มันสามสามเดือนสี่เดือนก็ยังไม่ได้ตังค์
แล้วนี่ก็ ทำสี่เดือนมันมันมากไปสำหรับเขา
ก็ทำไงนะ นะ
ก็ไม่มีกินสิอาจารย์
ก็ไปยืมคนอื่นคนอื่นเขาก็บอกเขาก็เหมือนกันนะเขาก็ไม่มีตังค์
ก็เอาไปจำนำมาจำนำมันก็ต้องเรียกว่าหลุดนะถ้าเขาเกิดว่าไปจำนำไว้ไอ้ใบประทวนเนี่ยมันกี่เดือนก็ไม่รู้
อ่า แต่จำนำมันไม่ได้ตังค์เอาของไปแล้ว
เอาของไปแล้ว
อืมแต่เงินไม่มา
เงินไม่มา
อืม
จำนำใบประทวนไงทีนี้เออใบประทวนก็หลุดสิฮะอย่างนี้ถ้าเกิดว่าหลุดใช่ไหมเกิดคนที่เก่งก็คือลงจำนำอีกละมันนั่นก็เสียหายเยอะสำหรับคนที่เป็น
ครับ ก็รู้สึกว่าที่มองมองดูเขาจะมีวันกำหนดนะว่าในช่วงนี้ยังได้จำนำอยู่ไอ้ช่วงหน้าต่อไปไม่ได้กำจำนำไม่ได้อะไรเนี่ยมันก็เลยทำให้คือแม้ชาวนาก็สับสนไง
มันมัน สับสนแล้วเขาไม่ได้ฉลาดพอน่ะที่จะกำหนดว่ามันกี่เดือนแล้วไอ้การดึงไปไม่ให้แล้วก็มาให้ตอนนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นประโยชน์กับคนที่มีใบประทวนอยู่ในมือ
อืม ครับ
นะคะเอออันนี้ต้องคิดให้ให้เขาอ่ะต้องคิดให้รอบคอบคิดให้เขาถ้าจะทำบางครั้งการทำอะไรที่ล่าช้าไอ้การที่สายเกินไปเนี่ยมันก็เป็นโทษมากเลยสำหรับคนที่สายป่าน
ครับ
ไม่มีสายป่านนะชาวนาเนี่ยนะคะ
ก็บอกตรงว่าชาวชาวไร่ชาวนาเนี่ยผมมองแล้วเป็นผู้ที่น่าสงสารที่สุดแหละเพราะตัวแกก็เป็นคนยากจนอยู่แล้ว
ค่ะ อืมอาจารย์แล้วนี่เขาปลูกกันอีกหรือยัง
อ่าข้าวปลูกไปแล้วแต่ว่าที่ผมมองดูว่า ข้าวจะมาเกี่ยวอีกล็อตที่สองในประมาณสักกุมภากลางๆ
อ๋อเนี่ยก็ใกล้เข้ามา
แต่ว่าหลังจากนี้ไปแล้วน้ำมันจะไม่มี
อ้าวเพราะไม่มีตังค์ไปปลูกแล้ว
น้ำ เพราะน้ำไม่มา
น้ำไม่มา
เพราะว่าตอนนี้ทางกรมชลประทานก็บอก
อ่า
น้ำตอนนี้คือเดี๋ยวนี้รับฟังเรายังไม่มีระบบการควบคุมน้ำกันไม่ดีเท่าที่ควร เพราะว่าเรากำหนดไว้ว่าปีนี้ให้ปลูกหนึ่งล้านไร่
ค่ะ
แต่พอน้ำมันมาเนี่ยเกษตรกรเขาก็ปลูกต่อเรื่อยๆไปถึงสองล้านไร่เนี่ย
อืม อืม
มันก็เลยโควต้าเข้าไปไอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ค่ะ
ที่ไอ้น้ำมันก็หมดสิ
น้ำมันก็หมด
หมดสิแล้วก็ไอ้ล็อตหน้ามันก็ไม่มีน้ำจะปลูกข้าวจะน้ำไม่พอจะปลูกใช่ไหม ตอนนี้มันก็มีปัญหาอยู่
ปวดหัวจัง
ปวดหัวปวดหัวปวดหัวทุกรูปแบบนะ
นะคะปวดหัวว่าเดี๋ยวขอบใหม่เนี่ย ก็ไม่มีน้ำจะไปปลูกข้าวก็ไม่มีอ่ะ
ก็ก็ขณะนี้ที่ผมบอกว่าพยายามเลี้ยงนะและช่วยตัวเองก็คือว่า พืชที่ต้องการน้ำมากในช่วงต่อไปเนี่ยเราก็ต้องหลบแล้วละ
อ๋อ
อาจจะปลูกถั่วที่มาอาศัยน้ำน้อยๆนะปลูกข้าวโพดนะครับเพื่ออาจจะประมาณสักสี่สิบห้าสิบวัน มาขายฝักได้อะไรต่างๆนะปลูกผักอะไรต่างๆต่างๆเหล่านี้
อืม ทีนี้เราเกิดว่าไม่มีปุ๊บนะคะเอ่อรัฐบาลก็รับซื้อข้าวไปหมดแล้วเนี่ยเออแล้วอย่างคนอย่างเราเนี่ยนะคะที่เราต้องซื้อข้าวเนี่ย
ครับ
ว่าเราจะซื้อข้าวที่ไหนแล้วถ้าไม่มีข้าวใหม่ออกมา
อ่าเข้ามาอยู่ที่โรงสี
อยู่ที่โรงสีโรงสีก็รวยสิตอนเนี้ย
อ่าเขาเขาก็รวยเนี่ยก็สร้างโรงสีมาไม่รวยก็ไม่จะสร้างทำไมล่ะ
อ่า อ้าว
อ่าก็สร้างมา
มันรวยพอ
เรา
อ่า
สมควรนี่
ก็สร้างโรงสีมาไม่รวย
อ๋อ
เราซื้อข้าวแพงขึ้นด้วยไหมคะอย่างนี้
สิ อ่าก็จะขึ้นราคาเท่าไหร่เราจะไปว่าอะไรครับแล้วใช่ไหม
อ๋อ เอ้างี้ก็ต้องตุนข้าวอีกแล้วสิเนี่ยข้าวสำหรับที่จะอย่างน้อยอีกสี่เดือนต่อไปเนี่ยข้าวขึ้นราคาไหม
มันก็อยู่ที่เขาแล้วนี่ เราเรา เราตราบใดเมื่อเราซื้อเขากินอยู่นี่นะครับมันเราก็ต้องมีอย่างนี้แหละ
ค่ะเอ๊ะเดือนหนึ่งเราใช้ข้าวสารสักเท่าไหร่นะที่บ้านเราเนี่ยหรือข้าวซ้อมมือสักเท่าไหร่เดี๋ยวต้องตุนข้าวกันแล้วมั้งเนี่ย
อ่า
มันมันวนเวียนนะอาจารย์นะ
คนหนึ่งเนี่ย คนหนึ่งก็กินข้าวร้อยกิโลกรัมต่อปีต่อคน
ต่อปีฮะ
ต่อคนนะแต่เป็นคนกรุงเทพนะ
เหรอโอ้โหตั้งร้อยกิโล
อ่าร้อยกิโลคนกรุงเทพแต่คนบ้านนอกเนี่ยร้อยห้าสิบ
มันหนักนะ โอ
ก็กินมากกว่า
้ ค่ะคืออีกหน่อยก็ต้องหาซื้อข้าวมาทานข้าวแพงปุ๊บไม่ทานข้าวทานอะไรดีล่ะก๋วยเตี๋ยวเหรอ
อ่ามันก็แพงอีกอะ
<laughs> เออพูดไปแล้วก็วนเวียนแล้วก็ถ้าไม่ถ้าไม่มีคนมาวางแผนล่วงหน้าให้
การมันต้องมีวางแผน
บุคคลที่อยู่อ่ะอย่างเราเนี่ยเป็นประชาชนไม่สามารถที่จะมองการไกลแบบนั้นได้หรือแม้แต่ตอนนี้ก็เถอะถ้าถ้าสมมุติว่ามีความจริงใจนะคะทำไงดีเนี่ยมันอีก
ครับ
สามสี่ เดือนเท่านั้นอ่ะข้าวก็จะไม่มีแล้วเพราะมันปลูกไม่ได้เพราะฉะนั้นข้าวที่อยู่ในสต็อกตอนเนี้ย
ในสต็อก
มันน่าจะมีประโยชน์เอาไปทำถุงฟ้าฟ้าดีไหม นะคะจะได้ไม่เสียหายด้วยใช่ไหมคะแพ็คแล้วใครจะประมูลไปทำเลยเพราะมันไม่มีแล้วข้าวอ่ะ
ก็ก็ก็เห็นด้วยเห็นด้วยว่าเอ่อถ้าช่วงต่อไปเราทำนาไม่ได้นะ
ใช่ไหมคะ
ข้าวมันไม่ได้ออกมามาออกมาออกมาไอ้ข้าวเก่าที่เราไปอยู่โรงสีหรือข้าวที่สต็อกไว้เนี่ย
อืมก็จะมีค่าขึ้นมา
มันมันเออมันจะหมุนเข้ามาหาเรา
อ่ามันเป็นจะเป็นไซเคิลที่ความต้องการจะมากขึ้น
นะ ฮะ แต่ถ้าเกิด เพราะว่าปีหนึ่งเราก็กินข้าวกันนะปีหนึ่งคนไทยกินข้าวประมาณ
ค่ะ อืม
สิบล้านตัน
ค่ะถ้าสมมุติว่า
สิบล้านตันสิบล้านตัน
เรียกว่า ข้าวแพงขึ้นมาอีกนะคะเศรษฐกิจมันก็แย่ใช่ไหมอาจารย์
ครับครับ
อย่างน้อยที่สุดนะมีข้าวเป็นพื้นฐานไว้ก่อน นะคะก็เขาบอกว่าเนี่ยเกิดขาดขาดน้ำขาดข้าวเนี่ยไม่ได้คนไทยเนี่ยกับเนี่ยนะมาที่สามนะคะกับเนี่ยบางทีไข่ไก่นะก็ใช้ได้แล้วนะ
ครับ ใช้ได้
ข้าวไข่เจียวโปะร้อนๆอะไรเนี่ยก็ก็เขาก็ทานกันนะอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าต้องบอกเลยว่าการวางแผนนะไม่ใช่อีก สามสี่ เดือนข้างหน้ามาบอกว่าเราไม่มีข้าวนะหมดแล้วเนี่ยข้าวไม่มีข้าวขึ้นราคาเป็นเท่านั้นเท่านี้
ก็ยังโชคดีนะที่ว่าข้าวข้าวสารเราเนี่ยนะ มันเก็บได้นาน
ค่ะ
ถ้าหากว่าข้าวสารเก็บไม่นานเนี่ยเราก็ก็ก็เสร็จแล้วเราก็
อ๋อใช่เก็บได้ทีนี้ไอ้ที่เข้าโรงสีเนี่ยเขาเขาทำให้มันเป็นข้าวขาวเลยหรือเปล่าคะขัดไปเลยหรือเปล่าคะ
เออขัดแล้วขัดแล้วครับ
อืมเอาขัดแล้วมันจะไปอยู่ได้นานเหรออาจารย์
เอ่อวันนี้ครับคือ ข้าวมันมีสามระดับถ้าเป็นข้าวเปลือกอยู่ได้นานเป็นปีๆนะ ถ้าเป็นข้าว ข้าวข้าวกล้องถ้าเป็นข้าวขาวเก็บได้ก็ประมาณสักห้าหกเดือน ว่าไปนะ
ค่ะ
ถ้าเป็นข้าวไม่ไข่ขาวเป็นข้าวกล้องเนี่ยมันจะอยู่ได้ประมาณสักเดือน
อ่าเพราะว่าอะไรเพราะมันมีน้ำมัน
เพราะเพราะมันมีน้ำมัน นะฮะ
มันมีเปลือกซึ่งว่าไอ้พวกนี้มอดชอบมาก
หม้อชอบสิอ่าครับ
โอ้เวลาไปซื้อมานะอาจารย์นะ
ครับ
ตั้งทิ้งไว้เฉยๆนะ แหมประเดี๋ยวเดียวเราก็มอดเต็มถุงเลยต้องมานั่งเลือกกันอีกแล้วไม่รู้เราแย่งทานกับมอดนี่มันจะดีหรือเปล่าแล้วเนี่ย
ครับ
มันเออลงไปด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้กินไปเออไปไอ้เราจะหยิบออกก็หยิบตัวมอดมันก็ต้องอย่างนี้มาต้องล้างอ่ะต้องล้างเป็นอย่างดีเนี่ย
ครับ
ทีนี้ไอ้เวลาล้างเนี่ยก็ต้องล้างดูว่าไม่ให้ดำๆอะไรเนี่ยมันเหลืออยู่
ทีนี้เราเราจะซื้อข้าวที่เรียกว่าข้าวกล้องนะเอาไว้มากๆเพราะว่าในช่วงที่มาราคาถูกเราตุนไว้ มันเพราะคนเรามันต้องคำนวณด้วยว่าว่าเรากินเท่าไหร่อะ
อืมค่ะ
ถ้าเก็บไว้นานมันก็ไม่ดีอีกแหละ
อย่างหนึ่งก็ควรจะเก็บไอ้ที่ซื้อมันแบบเออที่เขาเป็นสูญญากาศอ่ะเขา vacuum
อ่า นอกจาก ครับว่า
ดูดไปแล้วนะ
นะฮะ
แล้ว vacuum เนี่ยก็จะเป็นเป็นทางแก้อย่างหนึ่งใช่ไหมไม่มีอากาศให้เจ้ามอดเนี่ยมันไปหายใจถูกไหมคะ
ครับ ครับ
ฮะทีนี้อ่ะถัดไปทำไงได้บ้างเนี่ยถ้าเราซื้อมาแล้วใส่ไว้ในภาชนะแล้วเนี่ยอะไรที่มันจะกันมอดได้บ้างอาจารย์
เอ่อกันมอดได้
ใบใบใบมะกรูดไหม
ใบมะกรูดบ้างนะฮะใบมะกรูดนี่ก็ไล่มอดได้คือไอ้เจ้ามอดนี่คือเป็นแมลงชนิดหนึ่ง
อ่า อ่าปีกแข็งด้วยนะอ่า
นะ อ่าพวกเนี้ยพวกนี้มันกลิ่นถ้ามันมี ถ้ามันมีบ๊อบ
ตะไคร้หอมนี้ได้ไหมอาจารย์
ตะไคร้หอมก็ยังใช้ได้ใช้ได้ฮะฮะฮะ
เออก็ยังพอไหวนะ
เพราะพวกนี้พวกนี้เขาไม่เขาไม่ชอบอยู่แล้ว
เขาไม่เขาไม่ชอบ
ไม่ชอบเขาไม่ชอบ
ก็ต้องหาอะไรที่เขาไม่ชอบมาวางใกล้ๆนะ
อืม มานะครับครับ
ข้อสำคัญนะเก็บรักษาไว้ให้ดีนะคะเพราะว่าอาอาหารเราเนี่ยถึงแม้ว่าจะบอกว่าแค่ข้าวสารนะอาจารย์ก็บอกแล้วถ้าเป็นข้าวกล้องอ่ะเดือนเดียวเท่านั้นอ่ะ
ไม่เดือนเดียวประมาณเดือนเดียวนะ
อืม ค่ะแต่ทางที่ดีก็คือทำไงนะใส่ในถุงแล้วก็ต้องใส่ในโอ่งอีกครั้งหนึ่งนะและในโอ่งนั้นอาจจะต้องมีเอ่อน้ำมันหอมระเหย
ครับ
ตะไคร้หอมนะคะ
พริกเมื่อพริกพริกใช้ได้พริกได้
พริกนะคะ แล้วก็อะไรล่ะใบมะกรูดก็ได้นะ
อ่าครับครับ
จับใส่เข้าไว้ด้วยอ่าก็จะเป็นการไล่ไล่ไล่พวกมอดโดยตรงนะคะ
ครับไล่แมลง ก็
ไล่แมลงด้วย
ครับไล่แมลงแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ ถ้าเราสามารถซื้อข้าวได้คือมันไม่ขาดแคลนเราก็ก็ซื้ออย่าไปสต็อกไว้มากเลยนะหมายว่าแบบ
ค่ะ
สุญญากาศเราเดี๋ยวนี้มันก็มีขายอยู่นะ
ค่ะ
ครับก็ซื้อพอประมาณซื้อพอประมาณครับ
ค่ะก็อาจารย์บอกว่าอากาศมันจะเปลี่ยนละก็คือเราก็จะ หนาวน้อยลงน้อยลงและน้อยลง
ครับ
ไม่เห็นแล้วแม่คะนิ้งไปไปสุดๆละสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังตัวก็คือการที่จะพออากาศเปลี่ยนปุ๊บก็เป็นไข้หวัด
ครับเป็นไข้หวัดไข้เรียกว่าไข้เปลี่ยนฤดูกาลนะครับเปลี่ยนฤดูกาล
นะคะ ค่ะ คนก็เป็นไข้หวัดกันเยอะมาก
ครับ
ไอกันขอกแขกเลยทีเดียวนะคะก็ก็เรียกว่าต้องหาสมุนไพรใกล้ตัวนะคะเอาไว้สำหรับที่จะทำให้อาการมันน้อยลงแล้วแล้วก็สามารถที่จะช่วยในการที่จะให้ไวรัสเนี่ยมันตายตายไปนะไวรัสที่มันเก่งเวลาที่มันเข้าไปในเซลล์แล้วอ่ะแล้วมันก็ทำอันตรายเซลล์ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็เพิ่มจำนวนของมันเองเนี่ยได้เยอะมากไม่มี antibiotic ตัวไหนนะยาปฏิชีวนะตัวไหนเนี่ยจะมาฆ่าไวรัสได้มันฆ่าได้อย่างเดียวก็คือสร้างภูมิคุ้มกันของเราให้แข็งแรงนะคะและภูมิคุ้มกันเนี่ยง่ายที่สุดเนี่ยก็คือวิตามินซี
ครับ
นะคะท่านก็คงจะต้องเตรียมมะนาวเนี่ยมะนาว
ค่ะ
เอาไว้เป็นลูกๆเลยนะเป็นโหลๆเลยแล้วก็เวลาที่จะทานเนี่ยก็บีบในน้ำอุ่นก็ได้นะคะถูกไหม
เอาละครับ ดรวนามาบอกว่ามะนาวเนี่ยคราวต่อต่อต่อไปถ้ามี โอกาสนะ จะมาสอนให้ท่านปลูกมะนาวเอง
อ่า
ให้ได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 ้มะนาวได้กินตลอดปี
ปลูกแล้ว ปลูกแล้วก็วิธีเก็บมะนาวด้วย
อ่าเก็บมะนาวนะ
เก็บเอาไว้ให้อยู่ได้เป็นเดือน
อ่า ครับ
ก็ทำได้
ครับ
นะคะหรือบีบไว้เก็บไว้ในโถแล้วค่อยๆเอามาทานก็ทำได้เหมือนกัน
ครับ
วิธีถนอมอาหารนะคะแต่คงจะเป็นความจำเป็นแล้วล่ะค่ะที่ต้องทานน้ำเยอะๆทานวิตามินซีเยอะๆเดี๋ยวนี้เขาก็เติมวิตามิน บี ไปอีกตัวหนึ่งนะคะก็เปลือกข้าวอย่างที่อาจารย์ว่าล่ะต้อง
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งละก็คือสังกะสีไม่ได้ให้ไปทานรั้วสังกะสีนะ
อ่า
ค่ะ
บางคนบอกสังกะสีเดี๋ยวทานเป็นแผ่นๆเลยนะ
สังกะสี เพราะว่าสังกะสีนี่มันเป็นเอ่อมันเป็นธาตุชนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ที่มันต้องการได้นิดเดียวนิดเดียวไม่ได้มากเอ่อ
ธาตุ นิดเดียวเป็น trace element
trace element ครับ
นะคะแต่ trace element เนี่ยสังกะสีทองแดงเนี่ยมันจำเป็นสำหรับการสร้างภูมิคุ้มกัน
ครับ
นะเหล่านี้เราก็ต้องการสร้างภูมิคุ้มกันของเราให้แข็งแรง
ครับทุกรูปนะทุกรูปแบบทุกรูปแบบ
นะคะ จิตใจก็จะแข็งแรงไปด้วยนะ
ครับ จิตใจนะร่างกายสิ่งแวดล้อม
อืม ใช่ค่ะ
ต้องให้อยู่ให้หมดนะเราถึงจะอยู่ได้
ที่อยู่อาศัยนะคะเวลาเขาหนาวเราก็ทำให้เราอุ่น
นะจะอยู่ได้
เวลาเขาร้อนร้อนขึ้นมาก็อย่าเผลอตัว เลย เลยเรียกว่าขณะที่กำลังเปลี่ยนอากาศกำลังเปลี่ยนเนี่ย ก็หมายความว่าอาจจะกลางวันร้อนเปรี้ยง เย็นเย็นลงอาจจะเปลี่ยนเป็นหนาวนิดหน่อย
ครับ
ลืมเอาผ้าติดตัวไปเนี่ย อ่า ก็มีเรื่อง ก็เวลาเราไม่อุ่นนะ เราก็อาจจะติดหวัดได้ง่าย หรือว่าร่างกายเราอ่อนแอปุ๊บก็ หวัดที่มันอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วมันก็อาละวาดขึ้นมา
ครับ อยู่ในอยู่ในชนบทก็ต้องระวังหน่อยนะครับคือว่าช่วงนี้มันช่วงเดือนกุมภาเนี่ย ฟันไฟจากป่าจากเผาฟางหญ้าใบไม้แห้งต่างๆเนี่ยมันรอบรอบทิศไปหมดแหละถ้าท่านก็สูดเข้าไปมันก็
ค่ะ
ปอดเปิดมันก็
ค่ะ
มันก็อาจจะอันตราย
เนี่ยวันนี้เดี๋ยวช่วงสุดท้ายอย่าลืมดูนะ เพราะอาจารย์ปรัชญาเขาจะพูดถึงเรื่องเจียวกุหลาน
ครับ
เจียวกุหลานของเราเนี่ยผลิตภัณฑ์เนี่ยก็มีเยอะ
ครับ
นะคะ ไปซื้อได้ที่ศาลาสมุนไพรก็มีนะคะ เอ่อ แล้วถ้าไปทางเหนือก็ ก็ซื้อมาก็ได้นะคะ
ครับ
เอ่อ เจียวกุหลานเนี่ยเวลาจะชงนะคะ ชงออกมาเป็นน้ำชาแล้วดื่มแทนชาดื่มแทนกาแฟเนี่ยได้เลย เพราะว่าตัวนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ คนที่มีเอนไซม์ในตับสูงนะคะ อืม ก็จะบอกว่าควรจะทานอย่างน้อยเนี่ยวันละหนึ่งแก้วนะคะ
ครับ
ก็จะทำให้เอนไซม์ในตับเนี่ยลดจำนวนลงได้ วิธีดื่มก็ง่ายๆเหมือนชาทั่วไป บ้างเขาก็มีถุงชาละเวลานี้นะคะ
ครับใช่จะมีเป็นซองก็มีนะครับ
มีมีเป็นซองนะคะ เราก็ชงจนกระทั่งไอ้ ไอ้ความขมของเขาเนี่ยออกมาหมดนะคะ เขาก็ขมนิดหน่อย ไม่ ไม่ ไม่มากมายเลย แล้วเราก็ดื่มแบบดื่มชาธรรมดานี่แหละ เดี๋ยวลองดื่มให้ดู แล้วเราก็ไปพักกันก่อนค่ะ
ครับ